<chuckles>
โอ้ แทบจะลงไปนอน
ใจเย็นๆนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก
เกิดกับ
อุ้ยทำไมมันกระตุกจังวะ
เกิดกับทุกคนเลยอ้าวมีเคส2คนเหรอ
มีสองเคส
เฮ้ย2เคสเคสไหนบ้าง
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ปั่นได้สองเครื่อง เฮ้ยสองคน
2 คน ใจเย็นๆนะชัดเจนเลย
เรียบร้อย
แล้วอันนี้มันหารูนยากฮัลโหล
ไม่ต้องหา
เราปั่นเลย
เอ๊ะทำไมไม่มีเสียงหัวใจ
ใช่ใช่ไหม เขามาเลยพี่
อ๋อมาแล้ว มาแล้วใช่ใช่ไหมใช่ใช่ ใช่เลยใช่เลย
ใช่
ใช่เลยวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
ใช่ๆๆๆ
วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
แล้วคือหนูอยู่นี่ฮัลโหล
วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
ไปแล้วเด้อ <chuckles>
อุ้ยโดนได้ไงวะ
No เป็นน้องที่รักพี่
โหเกิน
มากๆ เขาจะเข้าทางไหนนะ อุ๊ยเขาอยู่นี่ ทำไมเราอยู่ใกล้กันอย่างงี้ล่ะ <chuckles>
อุ้ยไรตรงมุม
อุ๊ย
เอ้ยได้เฉย
นี่แน่
สุดจะงงกับคนอย่างเธอ
ธรรมดา คนคนนี้มันเฟี้ยวฟ้าว หนูอยู่ห้องเดิม เหมือนเขาจะมาเลย
เขาไม่มานะ เขาไปเติมขวานนะ
จริงๆเหรอ เหมือนเขาจะเติมอยู่ใกล้ๆหนูยังไงก็ไม่รู้
เขาเติมหลอกนะ
เหมือนเขาจะ ปั๊วป้าๆอยู่ข้างๆห้อง ใครทำอะไรข้างห้องหนูอะ
ไม่มี ไม่มีคนอยู่
เฮ้ยนี่ มี
ไม่มีไม่มี
ยังหัวใจเต้นตุบตับเลยเนี่ย
จำผิดจำผิด
นี่ ใกล้มาก ใกล้สุดๆหลอนไปหมดแล้ว
ยังนะยังอยู่นะ
<laughs> นาทีนี้ นาทีนี้โลกแล้ว
ยังอยู่นะยังอยู่นะ ยังอยู่นะ
นี่แน่นี่แน่
อุ้ย เสียใจว่ะ
นี่ไงใกล้มาก <chuckles> อย่างน้อยๆพี่ก็ทำดีที่สุดแล้ว
น่าจะได้สองเครื่องแล้วเนี่ย
ใช่หนูจะพยายามให้ได้2เครื่อง เขามาแล้ว <chuckles>
เครื่องมีนเหรอเมื่อกี้
อย่าทำน้อน อย่าทำน้อน เขาตีขวานด้วย <chuckles>
เอาพี่ลงไป เอาพี่ลงไปพี่ลงไป
พี่ออกไปเลย
อุ้ยทำไมมันโยนทะลุตัว
เอ้าทำไมโดนฉัน โอ้ย
ยืนบล็อกไปเลยทีนึง
No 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 Oh no Oh no อุ๊ยมันปาขวานมันไม่ไปตี หนูเล่นไม้ไปโดยเปล่าประโยชน์ No เขาโลกแล้วโลกเหมือนหนูเลย <chuckles>
เพื่อนอยู่ไหนกันหมด
เพื่อนอยู่ชั้นบนคนหนึ่งอยู่ไกลมากๆคนหนึ่ง ซ่อมอยู่คนหนึ่ง เคสอยู่ชั้นบนเครื่องเสร็จ
พี่ซ่อมเครื่องนี้แล้วกันนะ
ได้เลย เคสต้องมาแล้วล่ะ
มีคนท่าทีจะไปไหม
เคสเดนสัน เคสต้องมาช่วยเคสนะ หนูจะสวบหัวหนูอยู่แล้วเนี่ย น้องหนูตาแดงด้วยแหละ
เราต้องดิ้นเป็นสัญลักษณ์มันจะได้รู้ว่า ไม่มีคนมา
เหมือนเขากำลังจะมาใกล้หนูแล้ว หนูจริงจัง
ทันไหมเนี่ย
ทันแล้ว
โอเค
ช่วยฉันด้วย
เครื่องนี้ก็ 60% ละ
โอเค ขอบคุณครับ
มันจะมีคนมา
คิดมาก
นั่นมันไล่เพื่อนอยู่เอ๊ะหลุดหรือเปล่า อยู่ตรงจุดกำเนิดของ
หนูอยู่ใกล้ประตูมากๆใกล้สุดๆดีจังเลย
เบเมนต์อยู่ใส่นี่
มีโนวันไม่เอา เขารีฟิล เพื่อนมีวงศาคณาญาติ
โอ้ยปากกำบัง สวยแล้วฉัน
มีวัน หนูกำลังไป
โอ้ติดกล่องใครเอากล่องมาขวางฉัน เฮ้ยถอนเสาว่ะ ว้าวขอไปอีกทางหนึ่ง ประตูฝั่งไหนอะเปิด
ก้าวทั้งสองฝั่งมั้งคะ
โอ้โห ให้สลึกเลย เปิดตู้
เขาไม่เจอเฉย ลึกแค่ไหนหนูก็จะมาช่วยพี่
จัดไปเลย
ไปเลย
พี่เดินโรแลนนะ
อย่ามาบังเราได้ไหม
พี่อยากใช้แทงหลังนะ พี่จะได้ใช้สิ่งนั้นหรือเปล่านะ สิ่งนั้น ว้า มาลุมฮิวกันนะ อุ๊ย โอ้ลืมไปพี่ไปแตะเพื่อนแทงหลังหมด พี่ต้องออกว่ะ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
เฮ้ย วินกำ กำเว้น
เรื่องของกรรม
เคส มึงต้องไปดึงเพื่อนเคส เคส เคส เคสมึงบอกกูเคส อีเคสอีดอก อะไรของคุณครับเนี่ย หืม เขามีโนวันเหรอ
ไม่ มันตีเพื่อนแล้วตอนแรก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยึกยักอะยึกยักอ้าว
เอาแทงหลังหมด
หนูพยายามที่สุดแล้วแล้วทำไมเขาต้องมาอุ้ม
เฮ้ยเพื่อนมีลุกเองเพื่อนมีลุกเอง
หนูด้วย
เพื่อนมีสิ่งนั้นนะ อ้าว
มันมีสิ่งนั้น
แล้วเพื่อนมีสิ่งนั้นแล้วมันลุกอะไรตอนนี้เราเพื่อน
มันจะหลุดอยู่แล้วหนู
เรียบร้อย เพื่อนมีสิ่งนั้น
พี่ไม้จบแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยเคส
<laughs> ดินไป
เอาแต้มไป
4% ที่ไม่มีอยู่จริง อีกสักทีหนึ่งมา
<sighs> มันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ <chuckles> เฮ้ย ไม่เป็นไร พี่รอด น้องก็พอใจ <chuckles>
รอดหนึ่งแล้วกับรอดหมด
ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นนะ ขอไปย้อนดูคลิปได้ไหม <chuckles>